อ่ะ ดูตั้งนานที่นั่งข้างหน้าได้รถแล้ว
โอ้นั่งพักเนี่ย
โอ้ย พ่อไม่นั่งเก้าอี้ดีๆ
ไม่เป็นไรครับก่อนครับ
นั่งงี้เหรอ
ครับ ชอบเที่ยวป้ากันครับผมชอบเที่ยวป้ากันไง
เอากูนั่งด้วยงั้น
ชอบหาไปดูหาอะไรเงี้ยไปจับอึ้งจับอึ้งไปกันรู้ครับ
ครับพ่อ สรุปจบ
ครับ
คันนี้
ครับ
ขอบัตรประชาชนแล้วเนี่ย
อย่างอื่นนะจบรอค่าน้ำมันพี่บิ๊กอย่างเดียว
พ่อค่าน้ำมันนี่คันนึงกลับบ้านไงก็
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันกลับบ้านเนี่ยเพราะรถมาคันหนึ่ง
โอ้ถ้าได้แล้วครับ
ไม่ใช่รถญาติกันแต่ก็ถึงต้องเติมน้ำมันเข้า
ไปเขียนบิลน้ำมันไป1,000
ได้ครับโอเค
ไปเขียนบิลพาลูกค้าไปเติมปั๊มปตท.
ขอบคุณมากพี่
ได้ครับได้ครับ
เติมคันไหนเติมคันลูกค้าหรือคันของเรา
ฮะ
คันนี้ต้องเติมให้เรา
เดี๋ยวคันนี้เติมไม่เต็มถัง
อันนี้ก็ชิลมากถ่ายรูป
เต็ม
ซื้อรถคันเดียวแต่ว่าเติมให้2คัน
เออ
เติมให้ลูกค้าด้วยคันหนึ่ง
เมื่อกี้ยังบอกว่าผมทุกเอ็ดอยู่เลย
เติมให้ตอนขับกลับด้วย
โอ้โห
เอาถ่ายรูปกูยังเมื่อกี้ ถ่ายรูปกูลูกค้าหน่อยดิ
นี่ไงถ่ายให้อยู่
เอาชัดๆเช็ดกล้องดีๆเอาก็ได้
มาออกมาตั้งแต่กี่โมงกันเนี่ย
มาตั้งแต่ตี 5ครับ
โอ้โห
ก็จะมารอ
ถ้าไม่ติดงานต้มพี่ชายก็ไล่วันแล้วครับ
หนึ่งสอง โอ้โหสุดยอด
ถ้าไม่ติดงานพี่ชาย
สรุปจบนะ
ครับ
ฮะ ไปจัดการไป
นี่
<laughs> เท่าไหร่นะคันนี้เท่าไหร่นะ ลดไปกี่หมื่น ลด
39,000
ไป 39,000
ห้ามหมดนะลดไปแล้ว เมื่อกี้
ต้องตามเลย
รถนี่ไม่ได้ขอผมเลยเนี่ย ลดให้เลยเหรอ
หมดไปแล้ว
ครับ
จบแล้วนะ
ครับจบครับ
จบนะ
ครับ
โอเค
อันนี้รอใช่ไหมล่ะ
เมื่อกี้เขายังดู
อ๋อเอากลับเลยโอเคโอเค
นี
เดี๋ยวไปถ่าย่น้ำมันเครื่องให้โอเค
เอาให้จบวันเดียวให้จบเลยนะ ไหนๆมาแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่ะจัดไปตามนั้น
นี่
แล้วพันเดี๋ยวมันเที่ยงยังเนี่ยมันจะเที่ยงแล้วพ่อ
กินข้าวเช้าที่นี่ยัง
กินแล้วครับกินครับไม่เป็นไรครับ
กินข้าวเที่ยงอีกไหมเที่ยงแล้ว
เขาพ่อกินข้าวเช้ามาข้าวเที่ยงไม่ได้กิน
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อกินข้าวเที่ยงผมก่อน
มาหาเสียบิ๊กแล้วไม่กินข้าวด้วยกันยังไงเนี่ย
กินข้าวเที่ยงนะแม่ อิ่มแล้วเหรอ
ไม่อิ่มเลย
อ๋อ
ไม่มาด้วยมาอยู่ด้วยกันก็
นี่ก็เยอะแล้วอะ
เอาได้เอาแล้วแต่ตามสบายไม่มีปัญหา
ต้องกินด้วยกันดิ
ครับ
นะเอาโอเคเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเอาไปไล่รถเดี๋ยวพี่เป๊กเดี๋ยวคันนี้เอาไปทำเลยใช่ไหม พ่อเอากลับเลยใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวไปเคลียร์จัดการเลยหาน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย โอเค เป็นการขายรถที่นั่งชิลมาก
ชอบกันสไตล์นี้ครับ
นั่งเก้าอี้ <laughs> เอาโอเคขอบคุณครับพ่อขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับสมใจแล้วเอา
แม่ก็พับเพียบเลยแม่
ตอนนั่งก็ได้อยู่นะตอนลุกให้ไหวนะ
เอาโมดิฟายเลยบอกงั้น
นี
นี่คันนี้นะคันนี้จบแล้วนะฮะโอเคจัดไปเอาฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ
่
อร่อยป่ะ